เราก็ได้สวดมนต์ได้นั่งสมาธิกันไปแล้วนะ รู้สึกอย่างไรกันบ้างรู้สึกจิตใจมีความเอิบอิ่มขึ้นไหมรู้สึกมีความสงบนิ่งขึ้นไหมนะ อากาศก็ดีดีนะ แถมเรายังได้ประพฤติปฏิบัติ ก็ เรียกว่าเพิ่มพลังจิตให้กับเรานะเพราะว่า พระอาจารย์หลวงพ่อเรียงสิรินทโรท่านก็ได้บอกไว้แล้วว่าพลังจิตจากการนอนหลับในแต่ละคืนนั้นมันไม่เพียงพอ นะ ก็เป็นเหตุว่าทำไมพวกเราถึงจะต้อง เดินจงกรม นั่งสมาธิสวดมนต์เนี่ย เพื่อให้มี พลังจิตเข้าไปสะสมอยู่ในใจอย่างที่ ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชปัญญาวชิโรดมท่านได้บอกไว้ว่าเหมือน power bank นะ พลังจิตที่เราประพฤติปฏิบัติเนี่ยก็เหมือนการ ที่เรามี power bank เป็นของตัวเองนะ เวลาที่เราไปเดินทางไกลๆเราไปต่างจังหวัดเนี่ยแล้วโทรศัพท์ของเราแบตจะหมดเนี่ย เราก็หยิบ power bank ขึ้นมาชาร์จไฟได้ทันทีนะเพราะฉะนั้นในพลังจิตส่วนที่เก็บอยู่ในจิตในใจของเราเนี่ยที่เราสะสมลงไปในใจมันก็เหมือนกับ เป็นพลังงานสำรองนะเมื่อถึงคราวคับขันคราวฉุกเฉิน พลังจิตก็จะมาช่วยเหลือเรา ช่วยเหลืออย่างไรช่วยเหลือให้เรา มีสติมีตัวเตือนนะอย่างที่เราได้เรียนกันมาในหลักสูตรครูสมาธินะหลายๆท่านก็เป็นครูสมาธิ อย่างเช่นเวลาเอ่อมีคนมาว่าเราอย่างเงี้ย เอ่อมาว่าเราเป็นหมาอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็พิจารณาดู เอ่อเราไม่มีหางอ่ะเราก็ไม่ใช่หมาอย่างเงี้ยก็คือตัวเตือนมันจะบอกหรือเวลาที่ เชื่อเลยว่าคุณโยมหลายๆท่านนะเวลาขับรถบนท้องถนน นะเจอ รถที่ ขับกวนประสาทนะพูดง่ายๆ <laughs> ก็คือขับปาดหน้า ขับเบียดขับจี้ท้ายอะไรอย่างเงี้ย นะเราก็จะรู้ทันทีเลยว่าเราไม่ควรไปแลกกับคนแบบนั้นนะ แบบนั้นคืออะไรรู้ไหมคุณโยมแบบนั้นก็คือคนพาลคนพาลนะเพราะฉะนั้นเรานะ ผู้ปฏิประพฤติปฏิบัติธรรมมาแล้วนะเราก็จะรู้ว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับคนพาลนะพระพุทธเจ้าท่านก็บอกไว้แล้วว่าอเสวนาจะพาลานังนะ อย่าไปยุ่งกับคนพาลคนพาลคือคนที่พาให้เราไปสู่ทางที่เสื่อมเสียทางที่ทำให้เราเศร้าหมองนะ เมื่อเรารู้ดังนี้แล้วเราก็จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะใครที่มา ว่าเราเนี่ยเขาบอกว่า เมื่อมีใครมาว่าเราให้เราเจ็บใจอย่างเงี้ย แล้วเราไปว่าเขาตอบเนี่ยเราเลวกว่าเขานะอย่าไปทำ ก็ปล่อยให้เขาเลวไปคนเดียวนะ เพราะว่า อย่างที่อาตมาก็เคยพูดไว้ว่า คนดีก็รู้ว่าอะไรดีนะ รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรชั่วนะส่วนคนชั่วไม่รู้จักว่าอะไรดี รู้แต่ว่า จะเบียดเบียนคนอื่นนะ ก็สำหรับในเช้าวันนี้อาตมาก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมทุกๆท่านนะก็เรียกว่าเราได้เก็บเกี่ยวบุญเก็บเกี่ยวสะสมอริยทรัพย์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะในลำดับต่อไปก็จะได้ พาทุกท่านกราบลาพระรัตนตรัยให้ว่าตาม